JZB Studio Presents อนิเมะที่คุณควรดูก่อนตาย Attack on Titan ฝ่าพิภพไททัน นี่คือโคตรอภิมหากาพย์อนิเมะที่คุณควรดูตอนที่ยังมีลมหายใจอยู่ศึกมนุษย์ปะทะฝูงผีเปรตนำแสดงโดยพีเสดิร์ดรับบทเป็นเอเรนผู้ถือครองพลังไททันจีหอย เมะเรื่องนี้นะครับ งานภาพฉากต่อสู้เนี่ยเรียกได้ว่าสมจริงสวยงามตะการตา เนื้อเรื่องเนี่ยถือว่าเข้มข้นและก็ dark พอสมควร ถ้าใครที่ชื่นชอบแนวแอคชั่นแฟนตาซีนะครับผมแล้วก็ออกไปโทน dark เนี่ยเรื่องนี้จะตอบโจทย์ของคุณเลยทีเดียวนารุโตะอนิเมะนินจาแนวโชเนนร่วมสมัยนะครับที่เรียกได้ว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในเรื่องที่หลายๆ คนโตมาด้วยเลยทีเดียวนะครับตอนเด็กเนี่ยมีชื่อว่านารุโตะนินจาจอมคาถาตอนโตเนี่ยมีชื่อว่านารุโตะตำนานวายุสลาตัน ภาคลูกไอ้สัตว์นารุโตะเนี่ยเป็นเมะที่ได้รับความนิยมสูงมากครับไม่แพ้เรื่องอื่นๆเลย คือดังระเบิดชนิดที่ว่าฝรั่งในต่างประเทศเนี่ยดูแล้วครับยังอยากเป็นโฮคาเงะเลย คุณอาจจะไม่ชอบหนังหรือการ์ตูนแนวนินจานะครับแต่ผมพูดเลยว่าถ้าคุณได้เข้ามาสัมผัสโลกของนารุโตะเนี่ยคุณจะกลายเป็นคนที่หลงรักโลกนินจาไปในทันทีไฮคิวคู่ตบฟ้าประทาน นี่เป็นหนึ่งในสุดยอดอนิเมะแนวสปอร์ตนะครับที่ได้รับความนิยมสูงมาก เคยขึ้นอันดับหนึ่งอนิเมะแนวกีฬาในประเทศสหรัฐอเมริกาโหดสัตว์รัสเซียไหมล่ะอนิเมะไฮคิวเนี่ยแตกต่างจากเรื่องอื่นยังไงนะครับพูดตรงๆเลยว่าทุกอย่างในเรื่องมันมีความเป็นมนุษย์มันมีความ real นึกออกไหมอ่ะถ้าเกิดว่าคุณไปดูแนวสปอร์ตเรื่องอื่นเช่นอาชิวยี่สิบเอ็ดเนี่ยไอตัวเซนะเนี่ยโอ้โหแม่งวิ่งเร็วยังกับมี Speed Force กูนึกว่า The Flash หรือซือบาสาเนี่ยโอ้โหพ่อมึงเตะเป็นลูกไฟ นักเตะแข้งสายฟ้าเนี่ยมีใช้ Stand มังกรโอ้โหอะไรมันจะเวอร์ขนาดนั้นแต่ไฮคิวครับมันจะไม่มีแบบนั้นแล้วมันจะสนุกได้ไงวะพี่ไอ้น้องก็ลองคิดดูแล้วกันถ้าเกิดว่ามันไม่เจ๋งจริงเนี่ยมันจะขึ้นอันดับหนึ่งของอเมริกาได้ยังไง Sword Art Online จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อมนุษย์สามารถเข้าไปอยู่ในโลกเกมแฟนตาซีได้นี่คือจุดเริ่มต้นของมหาเทพถูกผู้มีนามว่าคิริโตะในเรื่องนี้ครับสร้างและดัดแปลงจากนิยายชื่อดังนะครับจนประสบความสำเร็จเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นขวัญใจของคนที่ชอบเล่นเกมแนว อาร์ พี จี เลยนะครับผมเป็นการผสมผสานระหว่างเกมกับการ์ตูนได้อย่างลงตัวนะครับแนะนำเลยว่าคุณควรจะดูเรื่องนี้ตอนที่ยังมีลมหายใจอยู่ขอบคุณครับ Demon Slayer ดาบพิฆาตอสูรซึยาคุ เนเรรุ ยูวาชิเตโบโค ซึซึเมโดเดเต อ้าวกูเอาเพลงมาไม่ได้มันติดลิขสิทธิ์ก็ต้องร้องเองแหละมั่วๆไปผิดๆทำนองมันใกล้เคียงมึงฟังไปเถอะโอ้โหช่วงปีสองปีที่ผ่านมาครับดาบพิฆาตอสูรเนี่ยเป็นการ์ตูนที่ยอดฮิตมากโดยเฉพาะภาค movie ครับ เจ ซี บี ภาคเซนจูโร่ดีจัดๆ อวยตัวเองชิบหาย เรื่องนี้มันดังมากเลยนะเว้ยคุณ คุณคิดดูดิ เด็กนักเรียนเนี่ยถึงกับใส่เสื้อคลุมพิฆาตอสูรเข้าไปเรียนหนังสืออะเรื่องราวของดาบพิฆาตอสูรเนี่ยจะเล่าถึงกลุ่มพิฆาตอสูรครับนำโดยคามาโดะทันจิโร่ หมูป่าอิโนสุเกะนะครับ และก็เซนอิสึรวมไปถึงเนซึโกะจังที่จะต้องออกทำภารกิจล่าอสูรนะครับ เราจะได้เห็นการเติบโตของตัวละคร และท้ายที่สุดเนี่ยคุณจะตกหลุมรักพวกเขาไปเอง นี่เป็นอนิเมะแนวโชเนนอีกเรื่องนะครับที่เรียกได้ว่าครบเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นบู๊ดราม่า comedy โรแมนติก แม่ยุคนี้ใครไม่ดูดาบพิฆาตอสูรละเฉยเฉย Hitman Reborn ครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นจะเกิดอะไรขึ้นครับ เมื่อเด็กนักเรียนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งครับ ต้องถูกจับมาฝึกให้เป็นหัวหน้าแก๊งมาเฟีย แค่ฟังพล็อตเรื่องเนี่ยก็สัมผัสได้ถึงความมันแล้วใช่ไหมล่ะ คือจริง ๆ เรื่องนี้เนี่ยผมไม่ต้องพูดเยอะ เพราะผมเชื่อว่าก็มีหลายคนเคยดูเรื่องนี้มาแล้ว แต่สำหรับคนที่ยังไม่เคยดูนะ ผมจะบอกเลยว่าคุณกำลังพลาดเรื่องที่สนุกไปอีกหนึ่งเรื่องครับ เพราะเรื่องนี้ประสบความสำเร็จสูงมาก ไม่แพ้เรื่องอื่นๆ ที่ผมยกมาพูดก่อนหน้านั้นเลยครับ figure จากเรื่องนี้ก็ขายดีเทน้ำเทท่า เอาเป็นว่าใครคิดถึงเรื่องนี้นะครับ หรือเด็กยุคใหม่ที่อยากลองสัมผัสครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์น JZB แนะนำเลยครับว่าดูเถอะคุ้มค่าครับเทเซนชาตาลาสลามดาต้าเคน
แปลว่าอะไรพี่
ไม่รู้กูมั่ว
เอาชื่อไทยเถอะ
เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้ว รู้สึกว่าผมเคยยกเรื่องนี้มาพูดแล้วนะ แต่จำไม่ได้นะครับว่าคลิปไหนที่พูดไป เอาเป็นว่าขอหยิบเรื่องนี้มาพูดในคลิปนี้อีกรอบแล้วกัน เพราะผมชอบเรื่องนี้มากนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณตายแล้วนะครับ แต่ไปเกิดใหม่พอเกิดมาเนี่ยก็ดันทะลึ่งเป็นสลาม แต่ไอ้สลามตัวนี้เนี่ยมันไม่กากนะโว้ย คือปกติเนี่ยไม่ว่าจะเล่นเกมหรือว่าดูการ์ตูนเรื่องอื่นๆใช่ไหมครับ เราจะจำภาพลักษณ์ว่าสลามเนี่ยจะเป็นสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำผู้น่ารักนะครับที่มีหน้าที่ให้ผู้เล่นเลเวลหนึ่งมาตบและก็ตายทิ้ง แต่ไอ้สลามตัวนี้นะครับริมมูรุเนี่ยเป็นซุปเปอร์สลามเลเวลหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าครับที่โหดชิบหาย ตัวละครในเรื่องนี้ครับน่ารักมากๆนะครับเนื้อเรื่องเนี่ยก็น่าติดตามรวมไปถึง comedy ที่เรียกได้ว่าใส่เข้ามาได้อย่างลงตัว เป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่ผมแนะนำให้คุณดูก่อนตายเลยครับเพราะอะไรถ้ามันไม่เจ๋งจริงผมไม่กล้าหยิบมาพูดถึงสองครั้งหรอกครับจูจูสึไคเซ็นมหาเวทผนึกมารเรื่องนี้กำลังฮอตเลยครับผมเป็นไฟฟ้าอยู่นะตอนนี้ครับเรื่องย่อครับผมอิตาโดริยูจินักเรียนวัยสิบห้าปีครับเข้าไปพันพัวพัวพันกับวัตถุต้องสาปผมเล่าแค่นี้พอมึงจะเล่าทำเชี่ยอะไรแค่นี้พี่กูยังดูไม่จบแต่พูดเลยว่าลองไปดู สองสาม ตอนและชอบและบอกเลยว่าใครที่ชอบแนวเวทมนต์พวกแบบพลังเหนือธรรมชาติไสยศาสตร์เนี่ยแอคชั่นแบบเท่ๆแนะนำเลยครับว่าคุณไม่ควรพลาดเรื่องนี้แม้แต่อาจารย์ผู้แต่ง My Hero ยังเอ่ยปากชมเรื่องนี้เลยนะครับว่าเป็นการ์ตูนโชเนนอีกหนึ่งเรื่องที่น่าจับตามองมาก
คุณสามารถดูจูจูสึไคเซ็นจอมเวทผนึกมารได้จากแอปพลิเคชันบิลลีบิลลี ไม่ใช่แค่จูจูสึไคเซ็นทุกเรื่องที่ผมพูดมาในคลิปนี้ คุณก็สามารถดูได้ผ่านทางแอปพลิเคชันนี้ Bilibili เขาคือ community อนิเมะที่เปิดโลกใหม่ ให้คุณได้สัมผัสกับบรรยากาศชุมชนแอนิเมชันที่แข็งแกร่งที่สุด
ไปฆ่าสเลดไหม และเนื้อหา ยู จี ซี
ที่หลากหลาย นอกจากนี้ตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนายนนี้ แอปพลิเคชัน Bilibili เปิดให้ชมแอนิเมชันสุดฮิตอย่างเรื่องดาบพิฆาตอสูร The Movie พร้อมกันทั่วประเทศแบบฟรีๆ ถูกลิขสิทธิ์ทั้งยังมีของรางวัลอีกมากมาย รอให้คุณได้ลุ้นรางวัลทุกวัน โมเดลทันจิโร่เนซึโกะและตัวละครอื่นๆ กติกาเพียงแค่คุณดูอนิเมะดาบพิฆาตอสูร The Movie ในแอป Bilibili เกิน หนึ่ง ชั่วโมงพร้อมแชร์กิจกรรมและคอมเมนต์หรือส่งข้อความขึ้นหน้าจอหรือร่วมกิจกรรมส่งผลอย่างเป็นทางการ เท่านี้คุณก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลแล้ว อย่าลืมนะครับ
ดู Demon Slayer The Movie ทั้งพากย์ไทยและซับไทยอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทางแอป Bilibili และที่สำคัญมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆ โดยสามารถกดลิงก์กิจกรรมและลิงก์โหลดแอป Bilibili ได้ที่ลิงก์ดาวน์โหลดด้านล่างนี้เลย
ดูอนิเมะหลากหลายอย่างถูกลิขสิทธิ์ต้อง Bilibili
ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ รวมไปถึงกด subscribe ช่อง JZB และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ JZB
On track, now we gon' way up. W's as easy as a layup. Working late.